ตกใจไหมชมอยู่ๆมีข่าวว่าท้องเนี่ย
จริงๆตอนแรกเลยเนี่ยก็ ไม่ได้ก็รู้สึกอุ้ยเล่นแรงนี้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะนิดนึงแต่ก็ก็ข้ามตอนแรกก็ข้ามก่อนตาม step
อืม
ข้ามอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่ารู้สึกว่า react ของคนค่อนข้างจะจะเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกตอนแรกก็มี
อืม
รู้สึกจะมีแหล่งข่าวเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
สักพักหนึ่งก็เริ่ม
สองสาม
เริ่มเริ่มเริ่มตามตามกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ก็ค่อนข้างสร้างความวุ่นวายให้เหมือนกันภายในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รับโทรศัพท์เยอะเลยไหมฮะ
ค่ะ ก็เยอะพิมพ์ไลน์มือหงิกแบบอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่รีบมาแสดงความยินดีหรือว่าไง
ก็มีทั้งแบบเฮ้ยจริงเหรอแกโอเคปะวะอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ถ้าเป็นสายผู้ใหญ่ก็จะดีใจมากอะไรเงี้ย
เราไม่งงเลย
จริงเหรอลูกอะไรเงี้ย
โอ
อะไรเงี้ย
้
อันนั้นอันนั้นเครียดไหม
เออเครียด
อันนั้นเครียดไหม
เออ ขอใช้คำว่า มันเป็นความวุ่นวายใจปนปน เขาเรียกอะไรจะใช้คำว่าอะไรดีอะ คือมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ถึงกับชิลอะนะคะมันก็มันก็มีบ้างอะอืมค่ะ
อืม
หรือว่าเรามีวี่แววอะไรหรือเปล่าถึงมีข่าวมาอย่างนี้
วิแววอะไรอะ
มีแววข่าวดีหรือเปล่า
วิวาห์สายฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ
เออข่าวดีหรือ
เออ
มีข่าวดีหรือเปล่าคะพี่ชม
เปล่า
ก็ถึงวันหนึ่งมันก็คงต้องแต่งแล้วนะถ้าหมายถึงคำนี้นะคะถึงวันหนึ่งมัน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 ก็ต้องอย่าเพิ่งเบื่อสิ
อืม
<laughs> ถึงวันหนึ่งมันก็มันก็ต้องต้องมีแหละเพียงแต่ว่าอุ๊ยเราก็เดินทางมาตั้งไกลมาถึงขนาดนี้แล้ววะเนาะก็
อืม
ก็เดี๋ยวไปแน่แต่ว่าอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง
ช่วงที่มีข่าวทำไมไม่เห็นชมเหมือนเหมือนทิ้งเวลาเนิ่นนานเหมือนกันนะกว่าจะมาแบบพูดวันนี้อะไรเงี้ยทำไมไม่แบบมี
ซ้อมแรกไหมครับพี่ชม
ก็ไม่รู้จะออกมาทำอะไรเหมือนเหมือน
react ออกมาตั้งแต่แรกอืม
คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าพี่
กัน
อืม
ชมจะออกมาแถลงแล้วอยู่ดีก็ไม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืมจริงๆอะไม่ได้เคยมีไม่มีความตั้งใจที่จะแถลงตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะก็คิดว่าชมคิดว่าเวลามันก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะว่าความจริงมันก็คือความจริงถูกไหมคะ
อืม
อืมจริง
ก็ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าจะจะจะออกมาทำไมให้ก็ต้องวุ่นวายนะขับรถขับลากันออกมาอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็ต้องเออ
อ่า
<laughs> มาได
มาได้เสมอ้เออ
มาได้เสมอใช่ไหม
มาได้มาได้
ก็คิดว่าเออยังไงเดี๋ยวก็ต้องเจอกันวันนี้อยู่แล้วก็ก็ก็เคลียร์ไปเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชมว่าเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดีที่สุดแหละใช่ไหมคะ
อืม
ก็เริ่มลือกันตั้งแต่วันไหนก็นับไปละกันว่าเก้าเดือน
เออ
นะ แล้วคนที่เมาออกมาเคลียร์ด้วยนะเก้าเดือนนับจากวันนั้น
เออ
เนาะ
เออพี่น็อต
เออพี่จอดว่าไงบ้างคะ
จ๋า เขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเครียดอะไรเงี้ยบอกว่าอย่า
ไม่ตามเลยค่ะ
อย่าแบบ ก็คือก็ก็คือจะจะเครียดทำไมอะไรเงี้ยมันก็คือ
อืม
ความจริงมันก็จะเป็นเป็นตัวพิสูจน์ตัวมันเองอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถึงให้ต่อให้มันเป็นเรื่องจริงอะนะคะจริงๆในชมชมอยากจะพูดให้เคลียร์ด้วย คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะจริงๆชมก็มองว่ามันเป็นเรื่องมงคลนะ
อืม
มันก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็คือถ้ามีคนใกล้ตัวชม มีข่าวดีแบบนี้ชมก็จะแสดงความยินดีกับเขาเพียงแต่ว่า มันไม่ใช่ความจริงเท่านั้นเองแล้วก็เอ่อชมไม่รู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นดัชนีบ่งชี้อะไรสักสักอย่าง หรือเปล่านึกออกไหมคะคือเอ่อมัน มันไม่มีมูลเลยอะแล้วก็
อืม
แล้วก็ แล้วก็พูดพูดต่อกันด้วยอะแล้วก็เกิดเป็นกับปรากฏการณ์อะไรบางอย่างขึ้นรอบๆตัวชมในในวันหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยเราลอง
อืม
ถอยออกมาแล้วก็ลองมองดูไหมว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับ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 สังคมเราอะทำไมแบบว่าเฮ้ยเรื่องที่มันไม่ไม่ไม่มีเออมันไม่ไม่จริงเลยแล้วก็เออเล่นกันต่อได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วยังมีข่าวอย่างนี้ทำให้แผนที่เราจะแต่งงานต้องเลื่อนออกไปไหม
อืม
หรือว่าเร็วกว่าเดิมไหมครับพี่
เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนออกเลื่อนเข้าหรือว่าเลื่อนออก
อืม
เร็ว
ก็เร็วเหอะเหรอ
เดี๋ยวหนูไปไลฟ์สดให้
ก็เอาเป็นว่าจะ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 เร็วขึ้นหรือว่าจะช้าลงก็ให้นับเดือนได้อยู่ดีถูกไหมคะ
ตก
เพราะว่าแต่ว่าสำหรับวันที่เอาจริงๆนะ
อืม
คือชมยังยังไม่ได้ final กันจริงๆค่ะ
อืมงั้นเอาเดือนอะไรคะ
แต่แต่งแต่งแน่ใช่ไหมคะพี่ชม
อะไรนะคะ
เออเดือนอะไร
ปีปีหน้าแต่งแน่
ปีหน้านี้นะ
อะคะ
ก็คงแต่งแหละ
อ่า
ก็คงแต่งแหละ
ชื่น
เอา
อ่าที่
ใจ
ไม่ได้วันเอาเดือนเอาเดือน
ไม่ได้วันแล้วเดือนอะไรคะเอาเดือนก็ได้เอาเดือน
เอาเดือน
<laughs> อันนี้ยังไม่รู้เพราะว่าคือถ้าถ้าบอกไปเนี่ยเดี๋ยวจะตกใจเดี๋ยวจะเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ชัวร์นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นอีกอย่างเราเป็นผู้หญิงด้วยนึกออกไห
อ่า
แต่เขาบอกว่าเขาหลังจากที่ผ่านร้อยวันของคุณพ่อมาก็มีโอกาสได้คุยกันแล้วหรือว่าไง
ม ก็อย่างที่บอกคือตอนนี้เรา มีเซอร์วง survey อะไรกันบ้างแหละค่ะเพียงแต่ว่าถ้าวันนี้ชมพูดไปว่าเป็นช่วงนี้เดี๋ยวก็จะ
อืม
อืม
เอะอะมาเทิงกันไปสมมติว่าเกิดไม่ใช่เกิดย้ายมาเร็วขึ้นอุ๊ยรีบทำไมท้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าขยายออกไปช้ากว่าเดิม
อืม
delay ไปอ้าวทำไมไม่ได้แต่งล่ะหรือว่าจะเลิกกันอะไรเงี้ยถูกไหมคะ
คือ
ก็เพื่อเป็นการตัดความวุ่นวายทั้งปวง
คือมีการเหมือนกับควงคู่กันไปเช็คดวงไปดูดวง
ไม่ได้ควงหรอกไม่ได้ควงหรอกชมก็เนี่ยก็ฟ้าก็บินตลอดถูกไหมคะ
อืมมันก็ดี
ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ควงอะไรแต่ว่าก็ทางเขาก็จัดการกันอยู่
อ๋อคือทาง
อืม
อืม
ผู้ใหญ่ฝั่งนู้นเขาจัดการดูเลิกดูอะไรให้
เขาก็จัดการกันอยู่ใช่
ที่
แต่ไม่ใช่
ต้นกลางปลายฮะ
อย่างที่บอก ที่บอกว่าได้ไหมคือได้เป็นต้นปีไหม
ต้นปี
ต้น
ไม่ได้บอกไม่รู้เดี๋ยว
ปลายปี
กลางปี
เดี๋ยวตกใจ
กลางปีไหมครับพี่
ชมยังไม่รู้เลย วาเลนไทน์ตัดชุดไม่ทันอ่ะวาเลนไทน์
แต่ก็คือคือก็รู้เราบ้างแต่คือยังไม่อยากจะพูดไปให้อยากให้ชัวร์
เรียกว่า ยังไม่ยังไม่ชัวร์
ก็อย่างที่บอกคือมันยังไม่ใช่มันยังไม่มีความ
จริง
ได้มาละ
แน่นอน
คือตอนนี้ได้มาหลายเลิกหรือไงคะ
คือมันต้องมันมีหลายปัจจัยอ่ะชมว่าคือ
อืม
ญาติก็เยอะชมมีญาติต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เออ เนาะ
ถ้าแต่งชัวร์เนาะ
แหม ก็อยากแต่งแล้วแหละ
งานช้างเลยไหมคะพี่ชม
หา
กับงานช้าง
งานเต้าหู้ค่ะ
ยังไม่ได้คิด <laughs> งานเต้าหู้ ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะก็ คงต้องค่อยๆดูไปตาม step แหละอืม
เห็นว่าเรือนหอเสร็จแล้วจริงปะคะ
อืม
ยังไม่จริงค่ะ <laughs> ยังไม่เสร็จค่ะ
เล่นหอเหลือเยอะไหมคะตอนนี้
อืม เยอะมากค่ะคิดว่า
เออ ติดอะไรอะมันยังอะไรมันถึงยังไม่ลงไม่เสร็จสักทีอะชม
มันคือพื้นที่มันก็ค่อนข้างจะจะประมาณหนึ่งพอสมควรอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อคุณน็อตเขาก็เรียกว่าไงดีอะ
อืม
ปรับเปลี่ยน
เขา detail เยอะอะไรเงี้ยกว่ากว่าชมเขาแบบเขาไม่ค่อยหยวนอะไม่เหมือนไม่เหมือนชมอะอืม
อืม
แล้วตัวเขาอยากรีบแต่งไหม
เรียกว่าไม่รอเลย
อะไรนะคะ
พี่ชมตัวเขาอยากรีบแต่งไหม
ต้องไปถามเขานะว่านางรีบหรือเปล่า
อืม คือเรียกว่าต้องรอเรือนหอก่อนไหมหรือเสร็จหรือก็เอาแต่งละไปรอละ
หรือว่าเอาวะ ไม่เป็นไรรอเรือนหอไว้ที่หลังก็ได้
เออเอาจริงๆอาจจะไม่ทันถ้า
อืม
ถ้ารออาจจะเงก
ว่านางรีบจ้ะ
ถ้ารออาจจะเงก
เรียกว่านางรีบจ้ะ
อย่างเรื่องงานล่ะคะเคลียร์คิวแบบ
แต่ไม่ได้รีบเพราะท้องนะ
เอออย่างเรื่องงานเริ่มเคลียร์คิวหรือยัง
ก็ไม่ขนาดนั้นฉันว่าจัดงานแต่งงานมันก็เหมือนงานวันเกิดมะ
อืมโอ้
เออ
ไม่นะมันเกิดตั้งแต่การนั้นไม่นะ
ก็ไม่คือจริงๆงานแต่งงานมันก็คือเป็นอีเวนต์อย่างหนึ่งแหละสำหรับ
อืม
<laughs> มันก็คือเป็นเป็น มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันหนึ่งอะค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าโอ้ยเราต้องกวาดเคลียร์ทุกอย่างต้องโล่งราบเป็นหน้า
อืม
อืม
เตียนสมุดคิวต้องว่างโบอะไรเงี้ยมันไม่ฉันว่ามันไม่ไม่ขนาดนั้นน่ะมันก็คือเต็มที่ก็อ่ะสองสามวันที่เราเออต้องมาตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนมานะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
ตอนนี้เขามีเลิกมาให้เลือกกี่กี่เลิก
ไม่รู้เลย
เอาว่าปีหน้านะปีหน้าแล้วกัน
<laughs> หวังว่าหวังว่า
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่า